เจ้าฉัน นี่ก็เพิ่งเห็นครั้งแรกนะครับ สวยแล้วก็น้ำหนักกีตาร์เบา เห็นแล้วผมจะต้องนึกถึงคอร์ด E เลยเพราะว่าอยากฟังเสียงภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่สาย 6 ถึงสาย 1 นะครับ แล้วก็พอดีดไปนี่ไม่ผิดหวังเสียงเวลาเราได้ยินเสียงในหูก่อนแล้วกับดีดไปจริงๆนะครับ มันจะมีความคาดหวังแล้วก็ ไม่ผิดจากที่คิดเท่าไหร่นะครับ มีความใหญ่โตของเบสที่ถือว่า สมตัวนะครับ เสียงกลางแหลมมา หอมครับสายหนึ่งถือว่า ไม่บาดหู แล้วทำไมถึงต้องเล่นสไตล์ที่มันเป็นออกเป็นบลูส์หน่อย เพราะว่าผมรู้สึกว่า มันอยากจะใช้ rhythm ที่ต้องการ dynamic แรงๆนะครับ รวมไปถึงอยากจะทดสอบ balance เวลาเล่น single note ด้วยนะครับ ก็ทุกอย่างตอบโจทย์นะ ผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับกีตาร์ตัวนี้เลยนะ บอกตรงนี้คือเป็นการเจอกันครั้งแรก เห็นแล้วก็ใส่เลยครับ บอกตรงว่ามันสวยเลย ความรู้สึกนะครับสำหรับที่จะบอกก็คือจากการที่ได้เล่น St. Matthew รุ่นอื่นๆ กับกีตาร์ตัวนี้ก็เป็น St. Matthew เหมือนกันแหละ มันมีความแตกต่างนะ ในความรู้สึกคือผมไม่เคยเล่น St. Matthew ที่เป็นทรงนี้ แล้วก็สเปคแบบนี้มั้งสเปคอันเนี้ยผมเดาจากประสบการณ์คือนี่เป็น spruce กับมะฮอกกานีนะ โดยปกติแล้ว St. Matthew ที่ผมเล่นจะเป็น dreadnought ใช่ไหมแล้วก็เป็น OM ประมาณนั้น เสียงมันจะดูสุภาพนุ่มนวลมันจะไม่จิ๊กโก๋แบบเนี้ยรวมๆเลยนะ หน้าตาแล้วก็สัมผัสและเสียงนะเฮ้ยผมรู้สึกว่า St. Matthew ตัวนี้นี่มัน กระตุกจิตกระชากใจเหมือนกันนะ มันรู้สึกแบบอยากมีอ่ะตัวนี้ผมว่าแตกต่างแล้วก็มันได้โทนที่สะใจดุดันมากครับ เราจะทำการโชว์เสียงโดยที่ไม่บอกสเปคนะครับ เมื่อไหร่ที่มีการบอกสเปคทุกคนจะคาดหวังว่าไม้นี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปคาดหวังครับ ใช้หูกับใช้ใจในการฟังไปฟังเสียงกันครับ จริงๆแล้วในมุมของคนเล่นเนี่ยผมพูดในมุมผมที่ผมได้ยินนะก็คือมันมีความต่างที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันในจากประสบการณ์ที่เราเล่นมาจาก All Solid และ Top Solid นะเพื่อนๆบางคนอาจจะฟังไม่ออกซึ่งจริงๆแล้วเน้นย้ำในวงเล็บว่าให้มาลองเองนะแต่ในมุมผมวันนี้จะบอกว่า All Solid เนี่ยมันจะได้การได้ยินประกายและก็เนื้อที่มันสว่างชัดเสียงที่มัน ใสอะพูดเรื่องเสียงมันยากนะพยายามจะนึกภาพให้ออกว่าเสียงที่มันชัดมีโทนมี character ที่มันไพเราะแบบ All Solid นะครับในส่วนของ Top Solid ที่ผมเล่นทีแรกเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทู่กว่ามันมนมนมันมีหมอกหมอกเบลอกว่าซึ่งไม่ได้แปลว่าดีกว่าหรือไม่ดีกว่านะมันขึ้นอยู่องค์ประกอบเยอะแยะหนึ่งอย่างคือปัจจัยที่เราตั้งเป้าตั้งงบประมาณนะครับอีกอย่างหนึ่งคือโทนที่ชอบบางคนอาจจะไม่ได้ชอบ All Solid ด้วยซ้ำบางคนชอบโทนที่แบบหนาๆปลายกุดๆหน่อยก็ต้องเป็น Top Solid นี่แหละครับผมถือว่าตอบโจทย์ในส่วนความงดงามทั้ง2โมเดลเนี่ยผมถือว่าไม่ทิ้งกันจริงๆมองข้างนอกดูไม่รู้อะสวยจริงๆครับแล้วก็ touching ที่ได้มาสัมผัสแรกไม่รู้สึกขืนมือเลยหลายๆคลิปที่เพื่อนๆดูผมเล่นแล้วผมไหลไปเรื่อยๆเนี่ยมันคือมันไปด้วยความรู้สึกคือถ้า touching มันดีเนี่ยคุณจะเกิดจินตนาการในการเล่นผมก็เล่นไปเรื่อยเลยครับ dynamic มันจะเริ่มออกครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ touching นะ ทั้ง 2 โมเดลนี้ถือว่าดีมาก ถ้าเกิดเราสังเกตที่ตัว saddle นะครับ เหลือเยอะมาก เหลือเพื่ออนาคตถ้าเกิดกีตาร์เก็บไว้ในอุณหภูมิที่ชื้นหรือร้อนเกินไปนะเรา adjust ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นกีตาร์ที่ดีแล้วจริงๆนะ ตรงนี้ต้องเหลือเยอะ ไม่ใช่ฝนจนเตี้ย เพราะถ้าเกิดฝนจนเตี้ยแล้วเนี่ยอนาคตเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น 1 คือความสวยงาม 2 คือ touching ที่ดี และ 3 ก็คือเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งแบบ all solid และก็ top solid ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ผมแนะนำว่าให้ไปลองด้วยตัวเองนะครับ ที่สาขาพมนานนะไปลองได้เลย แล้วก็อยากให้ลองเทียบดู แต่ว่าต้องค่อยๆดูแลกีตาร์ด้วยนะ อย่าให้อะไรไปขูดโดนกีตาร์นะ ผมเชื่อว่าการแนะนำจากผมเนี่ยเป็นแค่สื่อสารทางเดียวครับ สิ่งที่ดีที่สุดครับ เพื่อนๆต้องไปลองเล่นสัมผัสดูนะครับ แล้วก็ฟังแล้วก็ตอบตัวเองว่ามันใช่กีตาร์ที่ทุกคนตามหาอยู่หรือเปล่าครับ